นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏสัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มะนีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏสัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มะนีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏ สัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏ สัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอาหะ อิมะอวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏ สัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอาหะ อิมะอวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏ สัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏ สัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม ตะมังถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏ สัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะพุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม สะมังถังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม จินดามณีสหโกฏ สัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมานุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะพุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม